สวัสดีเหล่าเจไดและสาวกจักรวาล Star Wars ประจำช่อง Akara Channel ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ โอบีวัน เคโนบี ปรมาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยประสบการณ์และความสามารถรอบด้านแห่งสภาเจได คำเตือน เนื้อหาในคลิปมีการ spoil หากยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ แนะนำให้หยุดคลิปไว้ และไปดูหนังให้จบก่อน หากเนื้อหาในคลิปมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ part ที่หนึ่ง โอบิวัน เคโนบี เด็กหนุ่ม Padawan ผู้ปราบ Sith ในรอบ หนึ่งพัน ปี อันดับแรกต้องย้อนกลับไปในยุคที่ปกครองโดยสาธารณรัฐกาแล็กติก ตอนที่โอบิวัน เคโนบียังเป็นเพียงเด็ก เขาได้รับการฝึกโดยมาสเตอร์โยดา เหมือนกับเด็กๆ Padawan คนอื่นๆ ก่อนถูกส่งต่อไปเป็น Padawan ของอาจารย์ไควกอนจิน ตลอดระยะเวลาที่เป็นลูกศิษย์ เขามักจะไปทำภารกิจที่สภาเจไดออกคำสั่งในที่ต่างๆ รวมทั้งอาจารย์ของเขาอยู่เสมอ โอบิวันมีทักษะเพลงดาบไลท์เซเบอร์ที่เขาถนัด นั่นคือรูปแบบอาทารุ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลัง เกี่ยวกับเพลงดาบรูปแบบนี้นะครับ โอบิวัน เคโนบีเป็นคนที่ยึดมั่นในกฎและคำสั่งของสภาเจได ต่างจากอาจารย์ของเขาที่มักมีความเห็นหรือการกระทำที่ขัดแย้งกับคำสั่งของสภาเจไดอยู่บ่อยครั้ง เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมทุกคนไปดูภารกิจแรกที่เราพบเจอในภาพยนตร์นะครับ นั่นคือการยุติข้อพิพาททางการค้าของสหพันธ์พาณิชย์กับดาวนาบู ซึ่งก่อให้เกิดการปิดล้อมดาวนาบูขึ้น สมุหนายกวาโลรัมได้ลอบส่งอัศวินเจไดสองนาย คือไควกอนจินและโอบิวันเคโนบี ออกไปยุติปัญหานี้อย่างลับๆ แต่เบื้องหลังนั้น สหพันธ์พาณิชย์ได้ร่วมมือกับดาร์ธซิเดียส ผู้ลึกลับ ซึ่งเป็นผู้สั่งการรุกรานดาวนาบู และสั่งสังหารเจไดทั้งสองทันทีที่เดินทางไปถึงยานสหพันธ์
เรามีเครื่องสร้างเกราะกำบัง ฝีมือสูสีไปเถอะ
แต่อย่างไรก็ตาม ไควกอนจินและโอบิวันเคโนบีก็หลบหนีออกมาได้และเดินทางไปยังดาวนาบูได้ โอบิวันได้พบกับชาวกันแกน ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนดาวนาบูนั่นคือ จาจาบิงส์ และจาจาบิงส์ได้ช่วยนำทางให้โอบิวันและอาจารย์ของเขาไปยังเมืองหลวงของดาวนาบู และช่วยเหลือราชินีอมิดาลาจากกองทัพดรอยของสหพันธ์ไว้ได้ จากนั้นพวกเขาเดินทางสู่คอรัสซัง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐ แต่ทว่ายานที่โอบิวันและอาจารย์ของเขานั่งมานั้น ถูกโจมตีเสียหาย ซึ่งในฉากนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับ อาร์ ทู ดี ทู หุ่นดรอยที่ช่วยซ่อมแซมยานอีกด้วย จากนั้นยานได้จอดแวะที่ดาวทาทูอีนเพื่อซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย ซึ่งการมาที่นี่ทำให้โอบิวันเคโนบีได้มีโอกาสรู้จักกับหนุ่มน้อยแอนาคินสกายวอล์กเกอร์ หรือคนที่โตไปแล้วคุณก็รู้ว่าใครนะครับ เมื่อออกมาจากดาวทาทูอีนแล้ว พวกเขาเดินทางไปถึงคอรัสซังได้สำเร็จ ไควกอนจิน อาจารย์ของเขาได้ใคร่ขอให้สภาเจไดฝึกฝนแอนาคินสกายวอล์กเกอร์ เพราะเขาเชื่อว่าเด็กชายคนนี้คือผู้ที่ถูกเลือก หรือผู้คืนสมดุลให้กับจักรวาล แต่ทางสภาเจไดไม่เห็นด้วย รวมทั้งโอบิวันเองก็ไม่เห็นด้วย เขาให้ความเห็นต่ออาจารย์ว่าแอนาคินสกายวอล์กเกอร์จะไม่ผ่านการทดสอบ เพราะเขาเกินวัย แถมยังมองว่าแอนาคินยังเป็นตัวอันตรายอีกด้วย จากนั้นโอบิวันเคโนบีและอาจารย์ของเขาได้รับภารกิจจากสภาเจไดให้ไปยังดาวนาบู และตามหานักรบมืดนิรนาม ซึ่งก่อนจะเปิดการปะทะกันนั้น โอบิวันได้กล่าวขอโทษอาจารย์ของเขาในทุกๆเรื่องที่เขาขัดแย้งกับอาจารย์ ไควกอนจินนั้นก็ไม่เคยถือโทษโกรธอะไรในตัวลูกศิษย์ของเขาเลย มิหนำซ้ำเขายังภูมิใจในตัวของโอบิวันด้วยซ้ำ และในที่สุดฉากที่ผมเชื่อว่าแฟนๆ Star Wars หลายๆคนรอคอยก็มาถึง นั่นคือฉากดวลไลท์เซเบอร์ โอบิวันเคโนบีและอาจารย์ของเขาได้เผชิญหน้ากับดาร์ธมอล ชายผู้ใช้อาวุธเป็นไลท์เซเบอร์แบบสองปลาย ในตอนแรก โอบิวันและไควกอนได้จู่โจมดาร์ธมอลในรูปแบบเพลงดาบไลท์เซเบอร์ที่ปราดเปรื่องและว่องไว อย่างเพลงดาบอาทารุ ปะทะกับดาร์ธมอลผู้ซึ่งใช้เพลงดาบรูปแบบจูโย ซึ่งเป็นเพลงดาบที่เน้นการจู่โจมที่รุนแรงด้วยความโกรธ ผสานกับรูปแบบนิมานที่ใช้ไลท์เซเบอร์ประกอบกับการใช้ฟอสในการต่อสู้ แต่เนื่องจากเพลงดาบที่พวกไควกอนใช้นั้นเน้นความรวดเร็ว ว่องไวในระดับสูง และมีจุดอ่อนที่ต้องรีดเร้นพลังเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี ทำให้ผู้ใช้เพลงดาบรูปแบบนี้จะเสียพลังกายและเหนื่อยง่าย มิหนำซ้ำเพลงดาบรูปแบบนี้ต้องอาศัยพื้นที่กว้างขวางในการจู่โจมอีกด้วย ซึ่งเห็นได้ชัดจากในฉากที่พวกเขาปะทะกันนั้น ตอนแรกในที่โล่ง ทางฝั่งโอบิวันและไควกอนจะจู่โจมพร้อมกัน และรุกไล่ดาร์ธมอลจนต้องสู้ไปถอยไปกันเลยทีเดียว แต่พอดาร์ธมอลผลักโอบิวันให้ตกลงไปชั้นล่าง เพื่อให้โอบิวันออกจากการต่อสู้ไปช่วงหนึ่ง เราจะเห็นว่าดาร์ธมอลได้พยายามล่อให้ไควกอนจินเข้าไปยังพื้นที่ที่จำกัด ทำให้ผู้ถนัดใช้เพลงดาบอาทารุอย่างไควกอนอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบเอามากๆครับ และทำให้ไควกอนจินเสียท่าจนพ่ายแพ้ไปในที่สุด โอบิวันนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เขาได้จู่โจมดาร์ธมอลจนตัวของเขาเองก็พลาดท่าจนเกือบตกลงไปในที่ที่เหมือนกับปล่องพลังงาน แต่ท้ายสุดเขาก็สามารถเอาชนะดาร์ธมอลที่กำลังประมาทได้โดยสำเร็จด้วยไลท์เซเบอร์ของอาจารย์ของเขา ในฉากนี้ผมก็แอบแอบคิดนะครับ ว่าถ้าดาร์ธมอลใช้พลัง Force ผลักให้โอบิวันตกลงไป เขาก็คงเอาชนะไปได้แบบง่ายๆแล้ว ก่อนสิ้นใจ ไควกอนจิน อาจารย์ของเขาได้สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย โดยขอให้โอบิวันช่วยฝึกแอนาคินให้เป็นเจได ด้วยความศรัทธาที่แรงกล้าว่าแอนาคินสกายวอล์กเกอร์คือผู้ที่จะคืนสมดุลให้กับจักรวาล เมื่อสงครามที่นาบูสิ้นสุดลง โอบิวันเคโนบีได้รับการแต่งตั้งจากสภาให้เป็นอัศวินเจได แต่อาจารย์โยดาก็ยังไม่เห็นด้วยกับการรับอนาคินสกายวอล์กเกอร์มาฝึก ซึ่งโอบิวันได้บอกกับอาจารย์โยดาว่าเขาจะรับอนาคินมาเป็น Padawan ไม่ว่าสภาจะเห็นด้วยหรือไม่ เนื่องจากเขาได้รับปากกับอาจารย์ของเขาแล้ว จนในที่สุดอาจารย์โยดาก็ยินยอม จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่หนึ่ง โอบิวันเคโนบี เด็กหนุ่ม Padawan ผู้ปราบ Sith ในรอบ หนึ่งพัน ปี ถ้าเพื่อนๆมีประเด็น ความเห็น หรือข้อมูลใดๆ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปเลย ขอฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมเรื่องราวดีๆจาก Akara Channel พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ